สวัสดีครับ วันนี้มีปั๊มมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ BONETAR นะครับ อันนี้เป็นรุ่น BT 2550นะครับ ให้ดูรอบกล่องนะครับ รอบกล่องประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ดูด้านในนะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง มันเป็นสายยางนะครับ สายยางเติมอากาศ1เส้นนะครับ อันนี้ เป็นตัวปรับทิศทางน้ำนะครับ ตะแกรงให้มา2อันนะครับ ตะแกรงกรองนะครับ ให้มา2อัน ด้านในมีหัวเติมอากาศนะครับ1อัน จุบยาง1อันนะครับ ตะแกรงมีเป็น2อันนะ อันนี้หัวต่อขึ้นกองบนนะครับ มีเปลี่ยนให้1อันนะครับ เป็นตัวปั๊มนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็น BT 250นะครับ รุ่น ให้กำลังวัตต์อยู่ 32 วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำสู่ 2 เมตรนะครับ ให้กำลังน้ำอยู่ 2,000 ลิตรนะครับ เหมือนหัวนี้ หัวอากาศนี่เขาจะมีตัวปรับให้นะครับ นี่
167
เหมือนจะปรับทางออกน้ำนะครับ
167 โอเคยกเลิก
เดี๋ยวจะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ
โอเค
อันนี้ฟ้างอยู่7เซนนะครับ ดูด้านยาวนะครับ อันนี้ยาวจากหัวเลยนะครับ จากหัวอยู่11เซนนะครับ แต่ถ้าตัวปั๊มอย่างเดียวจะอยู่ 7.5 นะครับ จะดูสูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานถึงหัวนะครับ นี่ถึงหัวข้อต่อด้านบนนะครับ จะอยู่ 14.5 นะครับ แต่ถ้าถึงตัวปั๊ม จะอยู่10นะครับ อยู่10เซนนะครับ เดี๋ยวเราวัดขนาดท่อด้านบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะอยู่19มิลนะครับ อันนี้ต่อสายยางน่าจะ8หุ่นนะครับ6หุ่น6หุ่น ต่อสายยาง6หุ่นนะครับ19มิล6หุ่นครับ ลองดูอีกหัวหนึ่งนะครับ อันนี้หัวต่อขึ้นกองบนนะครับ เดี๋ยวกัน อยู่ 16 มิลนะครับ อันนี้ ถ้าเราใช้สายยางหรือว่าท่อมาต่อต้องเป็น 16 มิล 16 มิลก็ 4 หุ่นนะครับ ลองดูด้านนี้ถอดจุกออกก่อนนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารอบนี้เขาฟางนะ น่าจะเท่ากันนะครับ เท่ากันครับ 16 มิลนะครับ จะใส่ยางมาต่อ 16 มิลนะครับ อันนี้ท่อเขาจะไม่เท่ากันนะ อันนี้ ถ้าเราต่อไปออกซิเจนตู้ปลานะครับ เรานี่นะถอดจุดนี้ครับผมลองต่อให้ดู ถอดจุดนี้ออกนะครับ นี่เขาจะมีท่อให้ต่อใช่ไหม แล้วก็สาย ยางนะครับ ต่อเลยนะครับ และด้านปลายนะครับ นี่ ต่อ นี่หัวเติมออกซิเจนนะครับ ก็ตะแกรงมาต่อนะครับ ตะแกรงกันนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ครับ อ๋อ ตะแกรงกันเขาจะขนาดไม่เท่ากันนะครับ นี่ ตัวนี้ใส่กับ หัวเติม หัวต่อขึ้นกองบนนะครับ นี่ขนาดเขา ถ้าตัวนี้มาใส่ไม่ได้นะครับ นี่เขาเลยมีมาให้2ตัวนะครับ ตัวนี้ต่อกับหัวตัวนี้นะครับ นี่จะพอดีเลยนะครับ นี้ด้านนี้ก็ติดกับกระจกตู้ปลานะครับ สายอันนี้แล้วก็เอาขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อเติมอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะพ่นออกซิเจนนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่อยากให้พ่นแรงก็ นี่ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ได้เลย นี่เราเกือบลืมเลยนะครับ อันนี้เรามีตัวนี้ นี่เขาให้ตัวนี้มา ตัวปรับนะครับ ทิศทางนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนจะใส่ได้แต่กับหัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาใหญ่นะครับ เนี่ยก็จะปรับได้นะครับ บางทีแบบน้ำมันแรงเกินไปมันไปโดนปลาอย่างเงี้ย ปลาเราไม่ไหวแล้วก็ปรับลงมาเงี้ย ไม่ให้โดนตัวปลานะครับ ปรับได้ แต่ถ้าลูกค้าต่อไปใช้กล้องบนครับ เราต้องเปลี่ยนหัวนะ ถอดออกมาก่อน เปลี่ยนหัวนะครับ นี่ตรงนี้เขาจะมีช่องอยู่ครับ หมุนไปให้ตรงเขี้ยวเขานะครับ มีช่องว่างอยู่ ตรงนั้นดึงออกมานะครับ ตรงนี้ระวังแกนนะ เอามือจับแกนไว้หน่อย นี่ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ลูกยางต้องมีนะครับ บางทีเราถอดออกมาเขาจะติดอยู่ข้างในนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ไปนี่ ตอนใช้งานนี้เขาจะตีนะครับ แล้วเขาจะดังแก๊ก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 นะครับ นี่เราเอาหัวต่อกองบนมาต่อนะครับ เหมือนเดิมครับนี่ ตรงนี้จะมีวาล์วนะครับ ตรงวาล์วต้องอยู่ตรงเขี้ยวนะครับ แล้วหมุนนะครับ เขาก็จะล็อกนะครับ เหมือนเดิมครับนี่ ต่อสายยางครับ สายออกซิเจนนะ อันนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นหัวตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาของ หัวตัวนู้นนะครับต่อไม่ได้นะครับนี่รวม เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไป อันนี้ ด้านล่างเขาถ่ายเอาสไลด์ได้นะครับ กี้หลุดเลย นี่นะครับอันนี้จุบออกนะครับนี่ด้านนี้ แต่ถ้าลูกค้า ไม่ได้ต่อ ก็ใช้ด้านนี้ได้นะแต่ผมแนะนำว่าใช้ตัวนู้นดีกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆนะเพราะหัวเขาใหญ่กว่า แกะออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอา ท่อมาต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น16 มิลนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสายสปริง16 มิลนะครับ ต่อเลยครับ ใส่ได้พอดีเลยแน่นๆเลยนะครับ อันนี้ ด้านนี้ก็เกาะกระจกตู้ปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพ่นออกซิเจน อันนี้ท่อแล้วก็ต่อขึ้นกองบนนะครับเขาก็จะมีน้ำขึ้นกองบนด้วยก็ตรงนี้พ่นออกซิเจนด้วยนะครับแต่ตัวนี้เขาไม่มีตัวปรับนะไม่มีตัวปรับเบาแรงนะ อันนี้ท่ออากาศก็ต้องพาไปด้านบนนะครับเพื่อให้เขาเติมอากาศออกมาตรงนี้ก็จะพ่นออกซิเจนเป็นฟองสวยๆนะครับ อันนี้ต่อได้ไหมไม่ได้นะครับ รวมนะครับอันนี้เป็นของไว้สำหรับตัวออกซิเจนตัวนู้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานจริงให้ดูนะครับ